สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ hairpiece หางม้าทรงมัดลอนค่ะ ใส่ง่าย ๆนะคะ น้ำหนักก็เบาเราไปดูกันเลย นี่ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมัดผมเราก่อน หางม้าจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นกิ๊บด้านในนะ เราจะต้องเอาหวีแบบนี้นะคะ เกี่ยวไปที่ยางรัดผมค่ะ เอาเชือกตัวนี้คล้องไปด้านล่างหนึ่งรอบนะคะ มัดขึ้นด้านบนค่ะ แล้วเราก็ผูกเป็นโบ น้ำหนักเบานะคะ อย่าเอาหวีตัวนี้ปักไปที่หัวนะ มันจะเจ็บนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ ก็จะไม่หลุดเลย ทุกคนดูนะ นี่ผมจริงอยู่ตรงนี้ อันนี้คือจะปกคลุมหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเลยค่ะ จากราคาปกตินะคะ 199 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เอาไปเลย 98 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ คลิกเข้ามาเทียบโทนสีด้านล่างได้เลยค่ะ คลิกคำว่าสนใจเข้ามาเทียบโทนสีได้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ